ป่าที่รักกลับบ้านกันนะเฮ้ยโอ้สาวโอ้สาวใหม่สาวลงโอ้โหหลงสาวใหม่ไปดีกว่าโอ้โหสาวใหม่เฮ้ยจะไปไหนนะโอ้ my god ชิบหายโอเคฮะต้องตามผัวกลับบ้านครับท่านผู้ชมครับต้องตามผัวนะครับต้องเอารถแรงๆครับนี่รถคันนี้เลยนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับเออขับซิกแซกแรงๆไปเลยเฮ้ยเกมตามผัว <laughs> ไปครับต้องตามผัวครับตามผัวกลับบ้านเอ้ยกลับบ้านเดี๋ยวนี้จะไปไหนโอ้โหมันหลงคนใหม่หัวปักหัวปั๊มนะครับท่านผู้ชมครับหลงแบบโงหัวไม่ขึ้น โอ้โหชิบหายมันเข้าห้องเลย <laughs> โดนสะกดจิตโอ้ my god เอ้ยที่รักออกมานี่โอ้ชิบหายแล้วจะตามผัวกลับบ้านยังไงดีวะปีนบันไดไหมปีนก็ได้มาเออเราจะไม่ทำลายข้าวของนะครับเออเดี๋ยวโดนแจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินไม่ได้ไม่ได้อ้าว โอ้เช มึงอย่างนี้เลยโอเคต้องใช้ลูกตุ้มฮะทุบมาเลยพี่ทุบแม่งเลยบ้านใครไม่รู้ก็ทุบแม่งไปละ ทุบไปเลยค่ะพี่ โอเค เออเออไปเลยเข้าบ้านไปเลยเฮ้ยโอ้โหแม่งกำลังโจกไปเลยไอ้เชี่ยอ๋อใจเย็น อุ้ยปูเอาไงดีอะปีนข้างบนนี้นี่ไหมหรือว่าเต้นอ่ะลองเต้นดิอันแรกอันแรกดูเออเต้นเต้นได้ไหมไอ้เหี้ยได้เลย
Surprise, motherfucker.
โคตรกาวเลยเกม มึงได้เลยอย่างงี้โอ้ยมันจูบกันแล้วโอ้ my god กำลังนูเนียกันเลย เวละชิบหายแล้วโอ้โหโกรธใหญ่เลยไอ้แฟนบ้าเอ้ยอย่ามายุ่งกับคนใหม่ของผมคนใหม่เหรอต้องเจอที่ฟาดฟาดแม่งไปเลย <laughs> เอาเหี้ยเป็นลมเลย โอ้ my god ใช้ไม่ได้เลยวิธีนี้โอเคต้องใช้ปืนฉีดน้ำยิงไปเลยยิงเออตื่นจงตื่นยังไงต่อเฮ้ยไอ้เหี้ยสะกดจิตอีกแล้วโอ้ my god <laughs> มึงสะกดจิตอีกแล้วเหรอนายต้องเจอกระจกกระจก
Nope.
อ้าวหลงรักตัวเอง <laughs> อะไรวะ หลงรักตัวเองโคตรกาวเกมเลยเนี่ยมาที่รักเรากลับบ้านก็เถอะนะ โอเคนั่งรถคันไหนดีเอาคันสีนี้ก็ได้ครับดูเป็นสีที่เป็นมิตรดีนะครับสีแดงมันร้อนแรงเกินไปฮะเออสีนี้คือถูกแล้วไปไหนอะเฮ้ยอะไรอะรถพังเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวเฮีย วิ่งไม่ถึงไหนคือพังเอาคิดสีแดงก็ได้อะเออสีแดงจะไปรอดไหมเนี่ย ตัวละบ่นอะไรวะงุงยิ้มงุงยิ้ม โอเคสีแดงน่าจะรอดฮะท่านผู้ชมครับ เอ้ยจูบกันเลยเลยโอ้โหมึงใจเย็นๆดิมึงขับรถกันอยู่นะฮัลโหล โอ้โหมึงขับรถไม่เกรงใจเลยโอ้โหมึงขับรถอยู่เนี่ยเฮ้ยฉันอยากเปลี่ยนชุดโอเคเปลี่ยนเป็นอันนี้กันนะฮะ เออเลือกมั่วครับไม่รู้จะเอาสีอะไร <laughs> เลือกมั่วไปก่อนเอ้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโรคจิตคือเกมเนี้ยเราต้องพยายามอย่าเลือกผิดครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่งั้นมันเริ่มไปนะฮะโอเคต้องสีชมพู โอเคเปลี่ยนเป็นใส่ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่นี่โอ้โหสวยและเชิด <laughs> หลงหัวปักหัวปั๊มเลยนะฮะแล้วมันจะมีคนมาแย่งแฟนต่อไหมวะมันจะมีคนมาแย่งไหมเฮ้ยมีหมาเลยหมาจากไหนวะเอากระดานโต้คลื่นก็ได้มา เออให้แฟนเล่นไป เฮ้ยผมอยากเล่นกระดานโต้คลื่นเยอะไปเล่นกันเลย โอเคจะรอดไหมอะโดนฉลามแดกได้เลยดูจากสภาพแล้ว อ๋อรอดรอด โอ้นึกว่าไม่รอดเดี๋ยวนะแล้วนี่อะไรอะอ๋อแดดแรง เออแดดแรงก็ต้องพัดลมไหมแต่พัดลมมันจะร้อนปะต้องกินน้ำมะพร้าวดีกว่าครับ เออผมเชื่อว่าน้ำมะพร้าวมันทำให้ดับความร้อนในร่างกายได้นะครับ อ้า รู้สึกดี มาเฮ้ยอะไรอะของขวัญเลย
Surprise, motherfucker.
ใครมาให้ของขวัญเหรอวะเฮ้ยอะไรอะใครส่งของขวัญมาเตะทิ้งไปเลยครับท่านผู้ชมครับเราเชื่อว่าของขวัญต้องอันตรายอ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครส่งของขวัญมาฉันต้องเปิดสินะโอเค เปิดเลยครับท่านผู้ชมครับ เปิดมาเอ้ยโดนขอแต่งงานโอ้ <laughs> ตาลุกวาวเลย ตกลงแค่แต่งงานกันเถอะโอเคนะขึ้นเครื่องไปเลยฮะท่านผู้ชมครับกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเราเป็นเซเลบเหรอโอ้ เฮ้ยเอาหลุด โอ้ชิบหายเอาไงเดียหลบหนีไหมล้มล้มไหมล้มล้มดีกว่าล้มนี่ เออโหโคตรเท่นะครับเอาล้มจากไหนวะฮัลโหลงงมากเลยเกมมันโคตรแหกกดฟิสิกส์อ่าโดนยั่วก็ โดนยั่วก็ <laughs> สกัดขาไปเลย สกัดขาไอ้เหี้ย <laughs> กูโดนแย่งแฟนอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้จะบ้าตายโหทำไมแฟนเรามัน เสน่ห์แรงมากครับท่านผู้ชมครับโดนแบบโปรยเสน่ห์ตลอดครับโอเคต้องกินพริก โมโห โอ้โหเออโมโหแล้วเออเส้นเลือดขึ้นหน้าเฮ้ยอะไรอะพริกเหรอ อ้าวเหี้ยให้แฟนแดกเฉย <laughs> โอ้ไฟ อะไรมันแหกกฎฟิสิกส์วะแต่ต้องระวังครับคือแฟนเราจ้องจะโดนเล่นตลอดเลยฮะโอเคตามมาที่รักได้เลยครับเฮ้ยอะไรดีอะอาบแดดดีไหม เออว่ายน้ำดีกว่าครับเออว่ายน้ำบ้างนะครับผ่อนคลาย โอเค อ้าวเหี้ยในน้ำไปเลยโอ้โหมึงจูบ <laughs> มึงเกินไปปะหลูโอเคอีกแล้วเหรอ โอ้แฟนกู โอ้ my god โอ้โหโดนผู้หญิงโปรยเสน่ห์โอ้โหยักคิ้วด้วย <laughs> โอเคต้องสู้กลับครับท่านผู้ชมครับเราต้องเออเซ็กซี่กลับนะครับ นี่ที่รักฉันก็เซ็กซี่นะโอ้ <laughs> เกมเยี่ยว <laughs> เอา พ่อหนุ่มค่ะ ดูฉันสิ เออฉันสวยนะรู้ไหมนี่เออโอเคอันนี้คืออะไรวะ ลองทำดิเอ้ยอ้าว มึงโยนใส่แฟนเลยเหรอเออแฟนแบบโอ้ยอดดูเลยมาด่านต่อมาโอ้แฟนกูจะรอดไหมเนี่ย จะคบกันถึงฝั่งไว้เนี่ยโอ้โหโดนอีกแล้วแฟนกูโดนจีบ <laughs> โอเคโอ้โหโดนโวยเสน่ห์อีกแล้วโอ้โห เอาไงดีวะเราจะสาดน้ำใส่ใครเออใส่อีนี่ก็ได้เอ้ยไม่ไหวแล้วสาดน้ำสาดน้ำไปเลยเออเออเออดิเอาดิเอออ้ออ้อยอ้อยเละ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  อ้าวกูแพ้ กูแพ้เฉยโอเคต้องสาดน้ำใส่ผู้ชายฮะ ผู้ชายแกนี่ ไม่รู้จักพอไม่รู้จักพอเออไม่รู้จักพอเลยไงเออเออเอาดิมามา อ้าวไฟดับเหรอ เอ้าไฟฉายเอ้าไม่ติด ฮะ เออเอาติดไหมอ่ะติดโอเค ฮะ ฮะเออ เอา ไม่ไม่ไม่ได้เอาไงดีวะโทรศัพท์โอเคเอาโทรศัพท์มาครับผู้ชมครับ เออยังไงต่ออ่ะ เดินไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแฟนไปไหนอ่ะอย่าบอกหนีตามผู้หญิงอ่ะหนีหนีตามผู้หญิงปะวะ มันหนีตามผู้หญิงปะวะ เออที่รักไปไหนอ่ะขวาร้ายซ้ายดีเออไปขวาเลย เออไปขวาดีกว่าขวาร้าย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันหัวเรือ เอ้า ไอ้ นกขี้จากไหนโอเคต้องไปด้านด้านซ้ายครับท่านผู้ชมครับโอ้แล้วก็งงว่าแบบเออมันสลับกันได้ไงวะเฮ้ย ชิบหายอะแฟนไปไหนอะชิบหายแฟนไปไหนอะโอ้ย่องเบาย่องเบา เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่เมาอ่ะเออกินสักเหล้าก็กินสักอึกก็ได้แหละเออกินสักอึกนึง เอ้ยโอ้ยเมาอ่ะอ้าวผื่นขึ้นโอ้ชิบหายกูแพ้โอ้โหแปลว่าเราต้องไม่กินเหรอ no ไม่กินค่ะฉันไม่กินเฮ้ยกินเถอะแน่กินเถอะแน่มันอร่อยนะกูบอกไม่กินไงเออเออหัวทิ่มเลย <laughs> กูบอกไม่กินไงเอออย่ามายุยงขอร้องคนเรามันไป โอ้โหเป็นกูกูเลิกเลยเฮียเจอขายแล้ว โอ้โหโคตรเฮียครับนี่ครับนี่คือ ผู้ชายที่เฮีย <laughs> ไม่รู้จักพอไม่รู้จักพอ <laughs> เกมเฮียแหละเฮ้ยฉันสัมผัสได้ว่ามีชะนีอยู่ในห้องนี้
คุณคิดมากไปแล้วที่รักคุณคิดมาก
แมงมุมต้องใช้แมงมุม <laughs> ตายแน่นอนครับสภาพนี้เอาไงดีวะต้องผู้ชายไหมเออส่วนใหญ่มันให้กดผู้ชายตลอดเลยเออ ผู้ชายมึงโดนกูทำโทษแน่ เอ้ยโอ้ยอุ้ยหัวแตกดิหัวแตกดิใช้มือหรือว่ารองเท้าดีวะเออมือก็ได้ เออตบตบตบเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องแต่งงานกันแล้วชาตินี้ความรักนี้มันโหดร้ายเหลือเกินสำหรับเธอ เอ้าชิบหาย ไททานิกไปเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> เรือมึงจะจมเลยฮัลโหล ชิบหายแล้วครับเรือจะจมฮะต้องใช้ไอ้นี่แล้วกันเอออะไรแปลกๆกูใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> มึงมีได้ไงวะเอ้ายังไม่ได้วะใช้ที่ถูใช้ที่ดูดซ่วม มึงเอามาจากไหนวะ มึงเอามาจากไหนเอาเกมขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหประชาชนขึ้นเยอะมากครับทุกผู้ชมครับ <laughs> มันล้มไปเลย โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้ว ผู้หญิงคนนี้กันเหรอ เออ no หรือ yes ดิ เออ ชิบหายแล้ว กูต้อง no หรือ yes วะ เอาเอา yes ก่อนได้ เออ อ่ะให้ก็ได้ ให้ก็ได้ อุตส่าห์ช่วยนะ เออ อ้าว ถูกด้วย ถูกเฉย แต่กูก็จมน้ำ จมน้ำใช่ไหม ยังไงอะ ชิบหาย จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เออ เอาห่วงยางอันนี้กัน ได้ไหม ได้เถอะ ได้เถอะ อย่ารั่วนะ อย่ารั่วนะ โอเค ไม่รั่ว เออ ไปฮะ ชิบหายละ ฉลาม เออ ตะขอดิ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย เออ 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 อ้าว <laughs> มันดูดกูไอชิบหาย ฉลามต้องใช้ปืนใหญ่เออ มึงมีได้ไงวะ <laughs> มึงเอามาจากไหนฮัลโหล <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นเป็นเป็นโดเรมอนเลย โอเคท่านผู้ชมครับ ผมก็เออของการจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้มาต่อกัน part สองนะครับ เกมนี้ถือว่าเนื้อเรื่องน่าติดตามมากนะ <laughs> ตลกดีฮะ ก็บ๊ายบายนะครับ